ครับอยู่กับยอดไอคิวนะครับผมนี่ก็มาดูน้องใกล้ๆหน่อยตากล้องยอดไอคิวปีนี้อายุเท่าไหร่น้อง
อายุสิบเก้าครับ
อายุสิบเก้าเป็นคนที่ไหนนะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์นี่จะต่อยมวยรอบนะครับช่องสามนะครับมวยรอบอีซูซูถ้าที่หนึ่งได้เป็นล้านเลยนะ
กระสัง
ครับ
ได้ได้มีรถกระบะอีกแล้วก็ที่หนึ่งได้แชมป์มวยรอบอีซูซูอยู่นะก็ถือว่าเป็นแชมป์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับแชมป์มวยรอบอีซูซู
เสื่อมที่เงินหลายที่สุด
ใช่เป็นเงินเยอะที่สุดในในมวยรอบเลยนะครับคือแชมป์อีซูซูนะครับร้อยเท่าไหร่น้องที่ชก
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดปอนด์ช่องสามนะครับช่องสามนะครับก็มีคิวจะชกวันไหนนะเลื่อนไปโควิด
เลื่อนไปวันที่เก้าครับ
เป็นวันที่เก้านะครับก็อยากให้ติดตามน้องไอคิวเนาะเนาะยอดไอคิวเป็นคนที่ไหนเนี่ย
บุรีรัมย์ครับ
เอ้ยแต่ตอนแรกแรกพี่นึกว่าเองคนเหนือนะแหละอูเจ้านะอูเจ้า
ไม่ครับ
เจ้าไม่ใช่คนเหนือนะเป็นคนอำเภออะไรของบุรีรัมย์เนี่ย
ไม่ครับ สังครับ
กระสังกระสังทำไมหน้าตามตียังมาเออ
พี่สาวงามๆเลย
นี่อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่
พี่สาวงามเลย
ฮะ
ครับ
อายุเท่าไหร่
สิบเก้าครับ
สิบเก้ามีพี่น้องกี่คน
มีพี่หนึ่งคนครับ
พี่หนึ่งคนผู้หญิงผู้ชาย
หญิงครับ
มึงเข้าทางกูละทีเนี่ยใครอย่าห้ามว่ายอดไอคิวนะใครก็แล้วแต่ห้ามว่ายอดคิว
จะเคยเห็นพี่สาวยัง
บัว ไอปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าก็ต่อยมวยรอบนะนี่คือรอบตัดเชือกเลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าสมมติเราชนะปุ๊บนี่เราสามารถไปต่อได้
ใช่
แล้วก็ชิงหนึ่งติดหนึ่งในสี่
ครับ
ติดหนึ่งในสี่นะครับมวยรอบอีซู นะครับงวดที่แล้วก็พลิกชนะใครนะตัวโย่งอ่ะ
พี่แพ้รอบล่าสุด
ไม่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 เอาพลิกพลิกพลิกชนะก่อน
เออคิริส
ที่ว่า คือโฮคิริสนะครับแล้วก็มาพลิกแพ้นะครับพลิกแพ้ใครนะ
เพชรธงชัยครับ
เพชรธงชัยนะครับพลิกแพ้แบบว่าเป็นต่อสามสี่หนึ่งนะครับผมก็อ้วกออกเป็นแถวเลยพวกต่อนะครับนะ <laughs> ผมจะลองก็ไม่ได้ก็ค่ายตัวเองนะเป็นต่อเป็นรองก็ต้องเล่นค่ายตัวเองนะครับ ก็น่ารักมากนะครับเป็นนิสัยดีอายุสิบเก้าปี
ครับ
เออแต่ ตัวก็ใหญ่ทำไมหน้าตาเองก็แก่ด้วยหน้าตาม เออนี่ก็ตะวันฉายนะครับก็
สวัสดีครับ
กำลังดูหนังโป๊ดูถ่ายรูปวิดีโอกับผู้หญิงคอไปมั่วซั่วหมดละตะวันฉายก็จะต่อยมันที่แปดนี่นะส่วนโน่นก็กินเห็ดเยอะไปหน่อยครับโชคดีปีนี้ก็เริ่มจนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้านะครับผมโชคดีเหมือนมากนะครับตอนนี้นี่ครับโชคดี
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
พี่หลองหน้าตาเหมือนแปดแสนเล็ก
ตากล้องดู โน่นก็พระจันทร์ฉายนะครับเนี่ยโน่นก็พระจันทร์ฉายเจ้าของปั๊มฉีด
เหมือนบอก โอ้พี่หลองน่า อ้าวเหี้ยเท้าขาดที่หาย
ปั๊มฉีดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมผมบอกคำเดียวว่านักมวยในค่ายมวยพีเคไม่มีใครว่าไม่พูดดีกว่าครับเดี๋ยวจะโดนแบน
ไอ้เหี้ย
<laughs> นะครับนี่ก็คือยอดไอคิวก็ฝากหน่อยนะครับมาอยู่พีเคนี่นานยังน้องละ
อยู่ได้ประมาณสี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนแล้วนะครับสี่ห้าเดือน
ครับ
ตอนนี้เป็นขึ้นเป็น พี เค ไปเต็มตัวแล้ว
ครับ
จอสีดำ
เป็นเป็นก็คือยอดไอคิว พี เค แสนชัยมวยไทยก็สามารถกาดซ้ายก็ได้กาดขวา
แต่เราจะแต่งแบบนี้ไงจะแต่งแบบว่าหน้าดุแต่งหน้าดุ
ถ้ากาดซ้ายก็พูดเหรอกาดขวาก็เป็นมวยขวานะครับแต่ถ้ากาดซ้ายปุ๊บเขาจะยืนซ้าย
แต่งหน้าดุหน้าดุสีดำ
แต่ถ้าการซ้ายเขาชอบลอกเลียนแบบวันฉลองพี่
แต่ถ้าสมมติเขาชนะเนี่ยก็บอกว่าเตะซ้ายดีนะส่วนพอเขาแพ้ไม่กาดซ้ายทำไมเนี่ยนี่แหละคนเรานะ
ชีวิตหมาล่าเนื้อเป็นอย่างนี้นะ
เออ ก็อยากให้น้องมันสู้ๆแหละอยากให้ได้แชมป์มวยรอบอีซูนะครับนะฝากเชียร์ด้วยนะครับยอดไอคิวพีเคแสนชัยมวยไทยจะชกไวๆนี้อาทิตย์ที่
วันนี้หน้ากระจังมาแต่ง
อาทิตย์ที่เก้านะครับ
เก้าครับ เสาร์เสาร์ เก้า
เออเสาร์ที่เก้านะครับช่องสามนะฝากเชียร์ด้วยก็อยากให้โควิดหายเร็วน้องนุ่งก็จะได้มีเงินมีทองวันฉลองก็เป็นวันไม่พูดไม่บอกนะครับผมก็น่าจะเป็นช่องเจ็ดสีถ้าช่องอื่นผมถอนผมบ่ตีนะ
อตก
ผมถอนอตกผมบ่ตีเลยผมถอนเยอะซื้อ นะครับเอ่อก่อนชก
อตก
ช่องเจ็ดสีให้รางวัลเยอะมากก่อนชกนะครับเยอะซื้อ ช่องก่อนชกก็ต้องมีละสามหมื่นผู้ชนะอีกฟันเขาแตกได้แตกอีกดูเดือดจริงคือช่องเจ็ดสีจริงๆนี่แหละครับผมผมมักช่องเจ็ดสีเยอะซื้อ
จุดนี้เป็นร้านแล้ววะเนี่ย ติดกาวเฉยเลย
นี่ก็ตะวันฉายนะครับนี่ก็เออก็มีเมียแล้วนะครับมีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้วได้ข่าวว่าเมียท้องด้วย ใช่ไหมกัน
เอาอีกแล้ว
ชิบหายแล้ว
ท้องไม่เอาจริงท้องไหม
พี่พูดเขาเชื่อจริงนะ
จริงๆนะครับก็รักเดียวใจเดียวนะครับเป็นคนที่ถ้ารักใครรักจริงคนเดียวแต่คนนี้ชอบผู้หญิงที่สักลายตรงนม คนเก่าก็นมมันเริ่มเทิมสัก ผมไม่ได้มองนะแต่แค่ว่าผมเห็นมันผ่านนะครับนี่แต่เป็นคนที่ชอบคนนมใหญ่
เดี๋ยวก็โดนแบนอีกโดนแบนอีก
นะครับแล้วก็ชอบคนนมใหญ่และชอบรอยสักบางที่เนี่ยเขาชอบผู้หญิงที่สักลายเต็มตัวนะเนี่ยนี่จะเป็นคนชอบแบบนี้
ชอบลองพี่ลองของ
แล้วชอบเป็นคนใหญ่ๆมากใหญ่ big big size big อะบางที
ชอบพวกซาดิสอะพี่
บางทีจนล้นออกมาอย่างนี้
ชอบพวกซาดิสซาดิสอะพี่พี่รู้ได้ไง
วันนั้นก็วันนั้นผมเห็นวันนั้นเห็นกับตานะครับนะพิตตี้นะครับผมวันที่ไปงานเสียสมานนะครับผมกาแฟมวยไทยนมมันเริ่มเทิมเลยเห็นขอเบอร์ขอไลน์กันอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่พี่
ถามว่าการจะกลับเดี๋ยวนิดนึง
พี่
นิดนึงแม่งจนบ่ายสามครึ่ง
พี่หวังอะพี่หลองอะกลับมาพี่หมดแก้วนี้หมดแก้วนี้โอเคพี่โอเคพักเอาไปดีเต็มแก้วแล้วไปดีเต็มแก้วแล้วไม่ได้หมดสักดีอะ
อ่า มันจะหมดได้ไงเอามาเติมแม่งตั้งห้าแก้วห้าแก้วห้าแก้วไอ้เหี้ย
แม่งเติมเลยแม่งแม่ง แม่งเติมแม่งเดินมาเติม
กูออกมากูเป๋เลย
หมดแก้วนี้
อู้มิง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 นี่แบบนี้ ก็ตะวันฉายเจ้าพ่อหำฉีดนะครับ
อาจารย์
ส่วนนี้ก็มันนี่เนี่ยไอ้โบราณเนี่ย
โบราณ
นี่นักชกโบราณนะครับผมมานี่ หน้าตาเหมือนหุ่นโบราณเรานะครับ
อิสลามไหมอ่ะพี่
อ่านั่งลงนั่งลงเออสวัสดีครับก่อนตอนนั้นกลางชื่ออะไร
แต่กั้ง
สวัสดีครับ ชื่อกาลีมครับ
กะลิมอ่ะยิงเขียวยิงเขียวไม่อายไม่อายยิงเขียวอ่ะยิงเขียวมันบ่เป็นหนัง เออฟันอาจจะเหลียงดำๆหน่อยนึงนะครับนะเป็นคนที่บ่ค่อยแปรงฟัน ครับนะเอาเอาก็พอได้หอมปากหอมคอครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ก็เพิ่งใส่แมสใส่อะไรไปเอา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 ซ้ำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับเดี๋ยวเจอ
เอซื้อ